ทำให้ผิวหนังชั้นนอกเนี่ยผิวหนังกำพร้าของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะทำให้น้ำเนี่ยไม่ระเหยออกแล้วก็เวลาที่เราโดนแดดเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันแสงแดดไม่ให้เข้ามาใต้ผิวได้อย่างเร็วด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะเราก็จะมีสารสกัดอีกเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นแบบ grape seed นะคะสารสกัดจากแบบ Q10 โคเอนไซม์ Q10 ตัววิตซีนะคะซึ่งแต่ละตัวที่พี่ใช้เนี่ยเป็นสารสกัดที่เราใส่จริงเน้นจริงๆเพราะว่าถ้าใครดูตัวองค์ประกอบเนี่ยคอลลาเจนเราใส่ไปแค่100เพราะพี่บอกแล้วว่าเราใส่แค่น้อยมันก็เห็นผลในตัว1เม็ดเนี่ยมันมี500มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นอีก400มิลลิกรัมเนี่ยพี่สามารถใส่สารสกัดได้แบบแน่นมากๆนะคะพอใส่เข้าไปได้เต็ม max เต็มโดสของมันเนี่ยก็เลยทำให้เป็นผลลัพธ์อย่างที่ทุกๆคนกินแล้วบอกว่าพี่คะทำไมหนูกินตัวอื่นมาเนี่ยก็มีตัวแบบตัวที่เห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้างแต่พอกินของพี่เข้าไปเนี่ยหนูกินแล้วเห็นผลเร็วมากเร็วกว่าตัวอื่นๆนะคะแล้วขาวจนเพื่อนๆทัก
สั่งซื้อชิดะคอลลาเจนออนไลน์ผ่านทาง Line และ Facebook ได้แล้ววันนี้
ตัวนี้ทานยังไงให้ได้ผลคะ
ทาน 2 เม็ดต่อวันพร้อมกับวิตามินซีจะเห็นผลได้เร็วมากค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษชิดะคอลลาเจน 3 กระปุกในราคาแค่ 1,000 บาท จากปกติที่ 2,070 บาท ประหยัดไปตั้ง 1,070 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง